นี่ครับ มื้อนี้สิลอง เบ็ด มาใส่นาข้าวเบิ่งครับพี่น้อง เบ็ดบ่หลายคันหรอกครับ20 คัน ลองเบิ่งครับ นี่เหยื่อ เดือนนี่แหละครับ เสียงน้ำ น้ำไหลหล่นอยู่ครับ สิลองเบิ่งนี่แหละครับนี่ แนวปลาเขานี่ เบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใดสิพอได้บ่สิหมานบ่ครับพี่น้อง ไป ลองเบิ่ง ฝนก็ตกรินพี่น้อง ฝนก็ตกรินมาแมบมาแมบ เบิ่งปลาสิกินบ่ ครับผมครับพี่น้อง ก็ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ แบตโทรศัพท์เบิดพอดี ฝนก็ตกริน power bank ก็บ่ได้เอามา ปลาดุกโตงามๆเนี่ยหลายคักครับ โอ้ เสียดายบ่ได้ถ่ายตอนปลากินเบ็ด เบิ่งบรรยากาศ เอาบรรยากาศซะก่อนเนาะครับเนาะ ฝนตกริน ใส่เบ็ดกลางทุ่งนานี่แหละครับ EP หน้าแก้โตใหม่ครับพี่น้อง EP นี้ก็ต้องขอโทษไว้ ณ ที่นี้หลายๆครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเนาะครับเนาะ